พันเตี้ยต้นเตี้ยเตี้ยแต่ว่าออก อันนี้คือพันเตี้ยอหลีบ่ได้ตัดต้นบ่ได้ตัดหยังเด้อพี่น้อง เนี่ย ต้นเตี้ยแต่ว่าออกปีค่ะ อันนี้ลูกหน่อมันเนาะหน่อแตกมาได้หน่อสองหน่อ เนี่ยค่ะ อยากโชว์ อันนี้อยากโชว์ <laughs> นี่ค่ะออกปีแล้ว ต้นต้นเตี้ยๆเอง เนี่ยออกปีแล้วค่ะ เนี่ยเตี้ยจากดินจากแค่นี้เองค่ะ เพียงพอท่วมหัวค่ะ ต้นท่วมหัวเขาเนาะ ประมาณเม็ดหนึ่งเม็ดกว่าๆเนี่ย ก็ออกปีแล้ว ใบเขานี่งามงามเด้อพี่น้องใบใหญ่เรื่องเนี้ย ดูใบเด้อใบใบหนา ใหญ่ เนี่ย อันนี้เป็นพันเตี้ยเนาะ เพิ่นว่าเป็นพันเตี้ยกับเตี้ยอหลีดอกพี่น้อง นี่ค่ะ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบความเตี้ยเนาะ เนี่ย เปรียบเทียบความเตี้ยเบิ่งพี่น้อง เนี่ยสูงสูงท่วมหัว ของลูกชายน้อยเดียว เนี่ยพอปีมันออกมาเนาะ พอปีมันออกมามันก็ยื่นลงมาต่ำลงมา ต่ำลงมาอีก อันนี้พันธุ์ดีคัก ถ้าเบิ่งว่าหน่วยมันสิใหญ่ส่ำใดลูกมันสิอันนั้นส่ำใด เพราะเพราะว่าปีมันใหญ่เนาะ ปีมันเตี้ยต้นมันเตี้ย น้ำไหลออกมาจากปีเนาะ อืม เป็นน้ำไหลออกมาจากปีหยดออกมาจากปี อืม แต่บ่ค่อยแตกหน่อหลายเนาะ มีแค่สองหน่อ เนี่ย อันนี้เป็นหน่อที่สอง อันนี้เป็นหน่อที่หนึ่ง ก็เลยขยายพันธุ์ได้บ่ค่อยเร็วเนาะ ถ้ามันแตกหน่อหลายกว่านี้ก็คือสิได้ขยายพันธุ์ได้เร็วๆอยู่หรอก อันนี้ก็พันธุ์เตี้ยเนาะ อันนี้ อันนี้พันธุ์เตี้ยอีกอันนึง เป็นเพิ่นบอกว่าเป็นเล็บมือนาง แต่ตัวนี้ยังบ่ออกปี แต่ก็ใบงามอยู่พี่น้องใบเขียวงามคักอยู่ แต่ยังบ่ออกปีต้นนี้ อันนี้ความเตี้ยแค่ <laughs> บ่ถึงเอวซ้ำ แต่ก็ออกเพิ่นว่ามันก็ออกปีคือกันแต่เนี่ยยังบ่แตกหน่อ มีหน่อน้อยๆเนาะ เนี่ย แตกหน่อน้อยๆอันนี้หน่อเนาะ แต่ยังบ่ออกปี พันเตี้ย คักคักอยู่ คักอยู่พี่น้องต้นมันเตี้ยเนาะ กาวกินง่าย ต้นคือสิบ่ฮักดอก คักคัก นี่แหละค่ะ อันนี้อยากโชว์เด้อพี่น้อง เห็นมันงามมันคักดี มันเตี้ยเนาะ มันคัก ถ้ามันแตกหน่อหลายๆก็สิได้ขยายพันธุ์ได้หลายๆนี่เนาะ อันนี้มันแตกหน่อบ่ค่อยหลาย ก็ค่อยๆขยายไปเนาะ จ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า ขอบคุณจ้า